จำคุก ใช้สถานที่จำคุกอื่นก็คือโรงพยาบาล ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านอดีตนายกทักษิณ ท่านก็ไปอยู่ ในกฎหมาย และกฎกระทรวงที่ท่านจุรินทร์ เป็นผู้มีความเห็นชอบเพราะผมไปดูมติครม.ท่านไม่ได้มีค้านเลย อันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากจะชี้ให้เห็น วันนี้ท่านทำให้สังคมสับสน ว่าคนไปอยู่ ไปควบคุมอยู่ที่โรงพยาบาล ไม่ใช่อยู่ที่เรือนจำ ในเมื่อกฎหมายบัญญัติไว้ ลักษณะนั้นในมาตรา 55 วรรคท้าย แล้ว ทุกคนใน1ปีประมาณ 50,000 กว่าคนเวลาออกไปอยู่ที่เรือนจำ เราก็หักว่าเป็นโทษจำคุกเท่ากันไม่เคยหักวันว่าไปรักษาตัวจะต้องมาติดคุกเพิ่ม อันนี้อยากจะเรียนให้ทราบ ท่านอาจจะชอบหรือไม่ชอบกฎหมายแต่ผมคิดว่าไม่ใช่กฎหมาย ผมเชื่อว่าท่านอาจจะมีความรู้สึก ถ้าการกระทำนั้นเป็นการกระทำของฝ่ายท่าน ท่านก็จะคิดอีกแบบหนึ่งหรือไม่อันนี้ผมสอบถามผมไม่มีอะไรกับท่านนะจริงๆมีความเคารพ แต่ผมไม่อยากให้สังคมมีความสับสน แล้วในเรื่อง กฎกระทรวงหรือระเบียบ เราก็ออกตามมาตรา 33 34 ที่ ให้ออกระเบียบเพราะว่าไม่ว่าจะการพักโทษ การไปอยู่โรงพยาบาลหรือการไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ท่านยังอยู่ลงโทษอยู่ กรมราชทัณฑ์ไม่ได้เป็นผู้กำหนดกฎหมายกำหนดแล้วเขียนให้เป็นขั้นตอนดังนั้นการที่ ท่านระบุว่า ถ้าการพักโทษที่ระเบียบที่ออก เราก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ4ข้อ ซึ่งข้อที่1ไอ้ที่คุมขังอื่นนี่ก็ถ้าเราจะจัดให้ไปอยู่ข้างนอกในที่คุมขังอื่น ก็คือ 1 การจำแนกและแยกขัง ข้อที่2ก็คือการพัฒนาพฤตินิสัยข้อที่3ก็คือ ผู้เจ็บป่วยและข้อที่4ก็คือ ก่อนปล่อยก็เหมือนกับเป็นการ จำคุกอยู่เป็นการต้องโทษอยู่ ไม่มีข้อไหน ที่ให้เขียน เรื่องทุจริตหรือไม่ทุจริตแต่อย่างไรก็ตาม ในเกณฑ์ลักษณะนี้ เราต้อง มองผลกระทบของสังคมด้วยอยากให้สังคมทราบว่าการออกกฎหมายครั้งดังกล่าวเนี่ยผมคิดว่า ถ้าผมจะกล่าวหามีเจตนาจะออกกฎหมายเพื่อจะขจัดคนอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้ เพราะปกตินั้นการพักโทษได้เขียนไว้1 ใน 3แต่สนช.มาเพิ่ม ว่าไม่ต่ำกว่า6 เดือนอันไหนมากกว่าก็ใช้อันนั้น ท่านประธานทราบไหมว่านักโทษจำนวนมากติดคุก1 ปี บางคนติดคุก8 เดือน ต้องมาเข้ากฎหมายดังกล่าว ถ้าติด6 เดือน คนอื่นได้พักโทษ คนโทษน้อยไม่ได้รับประโยชน์เลย ท่านอดีตนายกทักษิณ ท่าน1 ปีท่านต้องอยู่6 เดือน ขณะที่คนถูกตัดสิน จำคุกตลอดชีวิต แล้วมาลดโทษ ตัดสิน8 ปี 9 ปีได้พักโทษ ผมอยากให้เรา ฟังความให้รอบด้าน แล้วไม่อยากให้ใช้อคติในการอภิปรายครับ และผมต้องขอขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสได้ชี้แจงครับ ขอบพระคุณมากครับ ใช้สถานที่จำคุก อื่นก็คือโรงพยาบาล ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านอดีตนายกทักษิณ ท่านก็ไปอยู่ ในกฎหมาย และกฎกระทรวงที่ท่านจุรินทร์ เป็นผู้มีความเห็นชอบเพราะผมไปดูมติครม.ท่านไม่ได้มีค้านเลย อันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากจะชี้ให้เห็น วันนี้ท่านทำให้สังคมสับสน ว่าคนไปอยู่ ไปควบคุมอยู่ที่โรงพยาบาล ไม่ใช่อยู่ที่เรือนจำ ในเมื่อกฎหมายบัญญัติไว้ ลักษณะนั้นในมาตรา 55 วรรคท้าย แล้ว ทุกคนใน1 ปีประมาณ 50,000 กว่าคนเวลาออกไปอยู่ที่เรือนจำ เราไม่เคย เราก็หักว่าเป็นโทษจำคุกเท่ากันไม่เคยหักวันว่าไป รักษาตัวจะต้องมาติดคุกเพิ่ม อันนี้อยากจะเรียนให้ทราบ ท่าน อาจจะชอบ หรือไม่ชอบกฎหมายแต่ผมคิดว่าไม่ใช่กฎหมาย ผมเชื่อว่าท่านอาจจะมีความรู้สึก ถ้าการกระทำนั้นเป็นการกระทำของฝ่ายท่าน ท่านก็จะคิดอีกแบบหนึ่งหรือไม่อันนี้ผมสอบถามผมไม่มีอะไรกับท่านนะจริงๆมีความเคารพ แต่ผมไม่อยากให้สังคมมีความสับสน แล้วในเรื่อง กฎกระทรวงหรือระเบียบ เราก็ออกตามมาตรา 33 34 ที่ ให้ออกระเบียบ เพราะว่าไม่ว่าจะการพักโทษ การไปอยู่โรงพยาบาลหรือการไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ท่านยังอยู่ลงโทษอยู่ กรมราชทัณฑ์ไม่ได้เป็นผู้กำหนด กฎหมายกำหนดแล้วเขียนให้เป็นขั้นตอนดังนั้นการที่ ท่านระบุว่า ถ้าการพักโทษ ที่ระเบียบที่ออก เราก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ4ข้อ ซึ่งข้อที่1ไอ้ที่คุมขังอื่นนี่ก็ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น ถ้าเราจะจัดให้ไปอยู่ข้างนอกในที่คุมขังอื่น ก็คือ 1 การจำแนกและแยกขัง ข้อที่2ก็คือการพัฒนาพฤตินิสัย ข้อที่3ก็คือ ผู้เจ็บป่วย และข้อที่4ก็คือ ก่อนปล่อย ก็เหมือนกับเป็นการ จำคุกอยู่เป็นการต้องโทษอยู่ ไม่มีข้อไหน ที่ให้เขียน เรื่อง ทุจริตหรือไม่ทุจริตแต่อย่างไรก็ตาม ในเกณฑ์ลักษณะนี้ เราต้อง มองผลกระทบของสังคมด้วย ในรายละเอียดอื่นๆผมคงจะมีเวลาได้ชี้แจงอันนี้อยากมาลุกเพื่อไม่ให้สังคมสับสนอยากให้สังคมทราบว่าการออกกฎหมายครั้งดังกล่าวเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมจะกล่าวหามีเจตนาจะออกกฎหมาย เพื่อจะขจัดคนอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้เพราะปกตินั้น การพักโทษ ได้เขียนไว้1 ใน 3แต่สนช.มาเพิ่ม ว่าไม่ต่ำกว่า6 เดือนอันไหนมากกว่าก็ใช้อันนั้น ท่านประธานทราบไหมว่านักโทษจำนวนมากติดคุก1 ปี บางคนติดคุก8 เดือน ต้องมาเข้ากฎหมายดังกล่าว ถ้าติด6 เดือน คนอื่นได้พักโทษ คนโทษน้อยไม่ได้รับประโยชน์เลย ท่านอดีตนายกทักษิณ ท่าน1 ปีท่านต้องอยู่6 เดือน ขณะที่คนถูกตัดสิน จำคุกตลอดชีวิต แล้วมาลดโทษ ตัดสิน8 ปี9 ปีได้พักโทษ ผมอยากให้เรา ฟังความให้รอบด้านแล้วไม่อยากให้ใช้อคติในการอภิปรายครับและผมต้องขอขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสได้ชี้แจงครับขอบพระคุณมากครับ